สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่ไอติม Channel นะคะ ทุกคนมาดู อ่าสองคู่รักของเราสูบ
อย่าเกินไปเก้าอี้มาหน่อย
อ่าสระน้ำให้เด็กๆกันนะคะ
เอาพี่ให้หมดมา
ดู ไปมา fit up <laughs> fit up แล้ว <laughs> กว่าจะเต็มอ่ะ
อีกนานเลย เดี๋ยวเลยนะ ไม่ได้เล่นนะ
ทำให้มีแรงน้อย
แล้วขึ้นไปนะ
<laughs>
โอ้
ไม่ได้แล้วได้แล้ว จับไอ้นี้อะเลียดเลียดมันให้มันเข้าเร็วๆ
ยายเขียนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อันนี้
เนื่องจากสงกรานต์ไม่ได้เล่นน้ำนะคะ
อันนี้ก็
ก็ เราไอ้นี่มันเป็น
อันนี้ไม่อันนี้มันเป็นที่ปล่อยน้ำ
ที่ปล่อยน้ำ
มันไม่
เราก็ซื้อสระน้ำมาเล่นที่บ้านนะคะ
เดี๋ยว ไป
เด็กๆเล่นเนาะ
เร็ว
<laughs>
เอาผ้าดูเขียวของพ่อมาเป่าแค่นี้
เกือบไป
พี่ว่าเอาเก้าอี้นี้มานั่งแล้วก็ มันจะไม่ง่ายกว่าบอ
เกิดเอาที่นั่นมา
เอาเก้าอี้เนี่ย
เฮ้ยทำไมมันมันพับบอกเนี่ยดูแขนอ่ะ
ไม่ได้พัก
สูบไป ให้มันแน่น
อยากเล่นนะ
อันนี้มันมีกี่ชั้นวะ
หนึ่งชั้น
มาป่า ไอ้
อีกสูบอีกอีก
อุ้ยอะไร
ก็ต้องมีที่สูงชั้นไม่ใช่หรอ
ฮะ
มันมีอีกหนึ่งชั้น
มันเป็นสองชั้นไอเนี่ย มันต้องสูบข้างล่างก่อน
ไม่มันมีที่สูงอยู่ตรงไหน
อยู่กับพ่อ
ใช่
ไปยืนพ่อเนี่ย อุ้ยแกนะไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่นนะ
ไม่ทุ่ม
มีไหมฝั่งนั้นอ่ะ
นี่ไงเจอแล้วก็ที่เดียวกันนี่แหละ
เออ
นี่นั่งได้ดู นั่งนั่งได้ อีกหลาย
พอแล้วโอนพอแล้ว
พอแล้ว
สูบข้างล่างสูบข้างล่าง
เดี๋ยวหยุด
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง สูบข้างล่าง เอานะครับงานนี้บ่าวนนท์มีอ่ะ กล้ามแน่ๆมีซิกแพคแน่ๆ
ลอยลง
เย้เล่นน้ำเล่นน้ำ อยากเล่น
มาเลยความสุขให้
โอ้ยไม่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  จริงเล่นไหมไม่จะกระโดดลงน้ำ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า เอาเอาเอาช่วยกันทำมาหากินเร็ว
ใช่มันลมเหมือนลมไม่เข้าวะ
เขาเริ่มเข้าแล้วนะฝั่งนู้นอ่ะ
ไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว
เดี๋ยวเอ๊ะ
อีตัวเนี่ยเพิ่งอาบน้ำ
เอาลง ไปเปิดน้ำใส่เลย สูบเสร็จก็น้ำเต็มพอดี เอาน้ำใส่สิ
ฟางไปเปลี่ยนชุดแล้วเล่นไหม
ไปไหนใส่หนูไม่ต้องใส่น้ำเงือกได้ไหม
เล่นไหม
เอิร์ธไปเปิดน้ำใส่เร็ว
ใส่
เดี๋ยวอย่าพึ่ง ไม่นี่ก่อนเราค่อยล้างล้างก่อน
ก็เปิดน้ำใส่ก็เต็ม
เปิดน้ำใส่น้ำใส่
มีแต่ขี้ฝุ่น
เออก็เปิดน้ำล้างไง
ช่วยไหม โอ้ยพอแล้ว
ไปเปลี่ยนชุดแล้ว
โอเค
ไอติมอย่ากด
<laughs> คนช่วย ฟังไปเอาเสือมาเร็ว ไปเอาเสือนั้นมา ไปเอาเสือมาปูเร็ว เออใส่อันไหนก็ใส่มา เหม็นอะไรวะ อ้าวคนสูบก็สูบคนเทก็เท
รู้อยู่ทางนี้แทงไปฝั่งนั้น
ก็เทออกเลยว่ะ
คว่ำเลยอ่ะ
เออ
เออเดี๋ยวไปเอาเสือมา